สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์กันอีกเช่นเคยค่ะ เก้านาฬิกา สายนิดนึงค่ะ มาชมกันว่า พวกที่เขาอยู่ในระยะมะเขือพวง แล้วก็มาจนถึง หัวกำไลโบราณเนาะ เขาเหลือกันอยู่เยอะไหมท่านผู้ชม น่าจะไปกันแทบทุก แทบทุกอันแล้วนะคะเนี่ย ดูลักษณะแล้วนะคะเนี่ย คงจะอยู่ไม่นานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านี่ก็ปริปริปริมปริมแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ เป็นการหลุดร่วงที่มากมายเลยค่ะ ออกไปหมดเลยที่ตอนแรกเห็นเยอะๆนะคะ ลงไปกันนอนกันอยู่ข้างล่างกัน เต็มไปไปหมดเลยค่ะเนี่ย ขอต้อนรับ สามสิบเก้า ท่าน อ้อ ขอต้อนรับ หกสิบสี่ ท่านด้วยค่ะ ที่ให้ความกำลังใจค่ะ ที่ให้กำลังใจกับ พี พี บี Channel ในการไลฟ์สดวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เนี่ยค่ะ เขาลงไปนอนกันอยู่ข้างล่าง หมดเลย ทำไมลงไปนอนกันอยู่ข้างล่างหมดล่ะคะ ขอบคุณทั้ง หนึ่งร้อยสี่ ท่านค่ะ มาชมกันนะคะ ว่านี่ค่ะ ตัวนำพาเพื่อนล่วงไปหนึ่งนะคะ แล้วก็จากนั้นพวกระยะพวงมะเขือมะเขือพวง ปาจนถึงหัวกำไลโบราณ ก็เริ่มที่จะมีอาการ อยากจะลงไปอยู่ข้างล่างกันอีกแล้ว เออ วันนี้เป็นปีแรกใช่ไหมท่านผู้ชม เราก็ต้องปลอบใจตัวเราเองเนาะ ดูลักษณะของต้นเขาแข็งแรง ก็ชื่นใจแล้วค่ะ จะได้ผลสักแค่ไหน ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ เราก็ดูกันไปว่าวันนี้อยู่ อ่ะ พรุ่งนี้ไม่อยู่ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนาน ปลอบใจตัวเองดังๆเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณร้อยสามสิบการรับชมค่ะ เข้ามาให้กำลังใจกับต้นทุเรียนเพียงต้นเดียวนะคะ ดูแลกันจังเลยค่ะ ดูเฉยๆคำว่าดูเนี่ยคือ ดูแล้วดูอีกเดินเข้ามาดูอยู่นั่นแหละ ไม่มีเลยที่จะที่จะไม่ดู ขอให้ได้ดู ดูไปแล้วก็ได้เห็นว่าโอเคนี่จะร่วงแล้ว เอามือไปสะกิดสักหน่อยก็คงจะปอแปะแล้วค่ะเนี่ยค่ะนั่นเห็นไหมคะ จริงดังว่า เหลือแย้มบานอยู่หนึ่งยังพอจะได้เห็นกันอยู่ได้บ้างนะคะ นี่เริ่มจะได้เห็นอยู่ว่าโอเคนี่แหละนะ จะอยู่หรือไปก็ไม่รู้แต่ว่าแย้มบานแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็เหลืออยู่เพียงสองค่ะเหลืออยู่เพียงสองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็บาน ขอบคุณร้อยสี่สิบห้าการรับชมค่ะ นี่ค่ะ มาพาชมกันว่าติดตั้งมากตั้งมาย ให้เราได้เห็นว่า ให้เราได้รู้ให้เราได้เรียนเนาะว่าอะไรนี่คืออะไรเรียกว่ามะเขือพวงเป็นอย่างนี้นี่เองนี่มะเขือพวงของเรา หล่นลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว เยอะเลยนะคะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแล้วก็ยังมีนี่ด้วยค่ะ เจ้าภาพใหญ่ หนุ่มหน้ามนคนไคแน่ สวัสดีค่ะ จองจอง จองที่ร่วงหรือว่าจองที่อยู่บนต้น บอกมาให้ชัดๆ เอาอันไหนจะได้เก็บไว้ให้ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณร้อยสิบเก้าการรับชม หนุ่มหน้ามนจะจะรับแบบไหนคะ แบบที่นอนเล่นกันอยู่ข้างล่างนี่ หรือว่ายังไงดี <laughs> เอาไปต้มซุปคือบักหมี่ได้บ่ครับ นั่นนะสิคะ เราก็ยังไม่เคยเนาะแต่เห็นว่าเมนูของเมนูของทุเรียนแบบเอ่อลูกเป็นอะไรเป็นดอกเป็นอะไรนี่ก็มีเยอะนะคะ อย่างตรงที่เป็น เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อันเนี้ยที่จะเป็นหม้อตาลเนาะต่อไปพอเขาบานเสร็จเขาก็จะเรียกเป็นหม้อตาล ก็เห็นคุณคุณลุงท่านที่ทำคลิปนะคะ ท่านก็เอาไปทำกับข้าวนะ เอาไปทำเป็นเขาเรียกอะไรนะเอ่อขนมจีบซาลาเปาอ่ะเออเรียกว่าขนมจีบนั่นนะคะ เอาหมูสับที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะ มายัดใส่แล้วก็เอาไปนึ่ง เขาก็ทำเป็นเอ่อขนมจีบเรียกได้ Behemoth hello I am from America love to Thailand oh thank you so much this is a first oh the the third time right the third uh, communication with me in in uh, live chat right uh, I understand every day you may visit and wait and watching my my live streaming <laughs> Thank you so much for today coming again ค่ะ คุณหนุ่มหน้ามนบอกว่าลวกกินกับป่นเอาสันตัวเนาะ Hello ฝรั่งสั่นเพิ่นว่าเอาฝรั่งอ่า <laughs> Hello ฝรั่ง ฝรั่งเคยเห็นทุเรียนไหม ถามซิคุณหนุ่มหน้ามน คุณเคยเห็นทุเรียนเป็นแล้วร่วงแบบนี้ไหม สวนไหนเขามีกันบ้างแบบเนี้ย เขามีแต่โชว์สวนที่แบบว่า เออเห็นแบบความสำเร็จเยอะแยะเลยใช่ไหม แต่อันนี้ยายทำไมถึงเอาที่แบบเป็นแล้วร่วงมาให้ท่านผู้ชม <laughs> ก็ถือซะว่าเป็น เป็นอะไรนะ เป็นการนำภาพอีกในมุมมองหนึ่งเนาะมาให้ท่านผู้ชมได้ชม ซึ่งก็คงจะไม่มีใครได้เคยเห็นภาพแบบนี้หรอกในในการ present ของการทำคลิป YouTube หรืออะไรต่างๆนะคะ ก็จะคงจะเป็นสวนนี้แหละเป็นคนแรก ปลูกกี่ปีแล้วครับ ปลูกได้ปีนี้เข้าปีที่สี่จ้ะ ปีที่สี่ยังไม่เต็มดีค่ะ แต่ว่าเขาสมบูรณ์อยู่ต้นเดียวนุ่น ต้นนั้นตัดไปแล้วค่ะ ตายเพราะว่าเขามีต้นนี้อยู่เบียด เออเราปลูกโดยไม่รู้เรื่องไง เออสารคามก็ได้ผลผลิตแล้วครับ สวนของคุณหนุ่มหน้ามนหรือเปล่า ถ้าใช่แล้วก็จะได้ขอความรู้หน่อยค่ะ เพราะว่าที่ต้นเนี่ยมีอยู่ต้นเดียวที่มีอาการแบบว่าพอจะเป็นลูกทุเรียนให้ได้เห็นอยู่เด้ แต่ แต่ก็ไม่ไม่สามารถอยู่ได้นานเนาะ อยู่ตามไปตามยถากรรมโทนาอีตนเพิ่น เพิ่นมาอยู่กับสวนเฮาเพิ่นก็เลยเป็นจังซี่แหละ ว่าเป็นหยังดอกจ้ะ ปีนี้ปีแรกปลอบใจตัวเองไปก่อนถูกไหม แล้วปีหน้าก็ปลอบใจตัวเองใหม่ <laughs> ปีหน้าปลอบใจตัวเองใหม่อีกทีหนึ่ง โอ้ เอาอะไรกัน เห็นต้นเห็นใบงามๆก็ชื่นใจแล้วค่ะ เดินดูได้ดู นี่นี่เริ่มมีใบหงิกๆแล้ว จะเป็นเพราะอะไรมีเพลี้ยมีอะไรหรือเปล่า เห็นเขาว่ากันนะเพลี้ยอะไรก็ไม่รู้มากมายไปหมด ก็เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สวนผม แต่ว่าสวนที่เขาปลูกทุเรียน อ๋อค่ะ ดีเนาะ ก็จะได้มีที่ซื้อทุเรียนใกล้ๆไง แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปชม ทุเรียนเขาว่าปลูกไม่ยาก แต่ทำไมเนาะปลูกแล้ว อีเกาะอีแกะแบบนี้เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ยมีอะไรเกิดขึ้นพิเศษเนี่ยใบหงิกแล้วเนี่ยเห็นไหม ปลายปลายใบเนี่ยจะเป็นเพลี้ยชนิดไหนอีกที่เขาว่ากันหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่เห็นตัวแล้วนะ คงจะไปแล้วล่ะ นี่ กินใบกินอะไรไปแล้ว เออ พอลูบก็เปียกๆ สงสัยเปียกฝนที่ตกเมื่อคืน ฝนดีจังเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ พอฝนดีก็เลยอย่างเงี้ยค่ะ พอมาตอนเช้าร่วงไปหมดเลย เขาปิดสวนแล้ว คนไปดูเยอะไม่มี <laughs> โอ้ อีกหน่อยก็จะได้กินแล้ว โอเคค่ะ เปิดสวนให้คนชมเนาะ คนก็อยากไปเห็นนั่นแหละ เอาต้องบอกเขาว่ามาไลฟ์สดสิ คนจะได้ไม่ต้องเข้าไปดูสวน ก็ได้มีเวลาดูแลสวนได้เต็มที่เนาะ เชิญชวนทำไลฟ์สดกันนี่อะค่ะ สงสัยจะมีอาการผิดปกติแล้วนะเนี่ย มีมีใบมีอะไร ปลายปลายยอดนะเขาเรียกว่ายอดใช่ไหมโอ้ก็คงจะเป็น แมลงอะไร ชนิดบางชนิดอีกแล้วล่ะเนาะเข้ามา กัดมากิน ไม่เป็นไรอ่ะค่อยเดินดูว่ามันคืออะไรเรียนรู้ไปไปเปิดดูในข้อมูลต่างๆนะว่าไอ้ใบที่เราเห็นเมื่อวานเนี่ยที่มันเกาะกันเห็นมาสองสามครั้งเนี่ยเกาะกันแล้วก็ กลายเป็นว่า เอออันนี้ก็คล้ายๆแบบเนี้ยแต่อันนี้ไม่ได้เกาะกับใครสงสัยจะไปแล้ว เนี่ยค่ะเป็นเป็นลักษณะเหมือนกับว่า มีเยื่ออะไรสักอย่างไปหุ้มตัวอยู่แล้วก็มองไม่เห็นตัวเลย ก็เอาเอา เอาใบอื่นมาแปะคู่กันเสร็จแล้วก็ใบนั้นก็แห้งร่วงไป เออ เนี่ยโอ้อันนี้ก็คงจะเป็น ชนิดหนึ่งแน่เลยนะคะนี่คงหายไปแล้วเนี่ย ผมได้แต่ขับรถผ่าน กำต้นกำลังให้ผลผลิตก็เริ่มเยอะแล้วครับอืมดีเนาะเนี่ยเจ้าของก็ต้องชื่นใจแน่เลยแต่แต่ก็ต้องแบบ หนักใจกับเรื่องของศัตรูพืชอยู่เหมือนกันนะคุณหนุ่มหน้ามนเพราะว่า ถ้าถ้าเขาปลูกจนเชี่ยวชาญแล้วก็โอเคอ่ะเขาก็คงจะมีวิธีที่จะไปจัดการโอ้ยมดหลายค่ะมดกัดแล้วค่ะมดกัดนิ้วโป้งแล้วไปแล้วก็เนี่ยนะเหรอ ออกไปก่อนมดหลาย บ่แม่นสารคามเด้แถวนี้อุตรดิตถ์เด้จ้าแต่ว่าเป็นหยัง หมดก็มีเด้นี่คุณหนุ่มหน้ามน ขอบคุณที่เข้ามาร่วมพูดคุยทักทายนะคุณหนุ่มหน้ามนไม่ได้เจอเจอกันนานพอดีช่วงนี้ เห็นมี มาทำรังนกกระจอกตาเออนกกระจาบทองมาทำรังก็นึกถึงความหลังความเก่าอันนี้ไอ้นั่นหมอนทอง หมอนทองของ ซื้อจากสวนในอุตรดิตถ์นี่แหละค่ะไม่ไม่ได้มาจากที่อื่นหรอก อืมก็ได้ ได้ผลผลิตดีอยู่นะยิ่งถ้าเกิดไปอยู่ในสวนคนที่เขาปลูกเก่งๆอ่ะเขาก็คงจะได้ขายได้อะไรกันแล้วเพราะว่าเห็นสามปีเขาก็ให้ผลแล้วเออให้ผลเร็วดีเหมือนกันนะคะ ไปไปดูนกกันดีกว่า ไปดูนก นกกลุ่มที่เขากำลังมาสร้างรังอยู่เราจะได้ใช้เวลากับการไลฟ์สด ไม่นานเกินไปตั้งใจจะให้อยู่ในสิบห้านาทีทุกวันนะนี่ก็สิบสองนาทีแล้วพาเดินดุ่มๆอยู่เนี่ย ไปต้นอื่นเนี่ยไปค่อยไปคุยวันหลังนะคะวันนี้เดินผ่านเขาก็พอ นี่อันนี้คือ พันหลินลับแลนะนี่โตมากเลย โตโตแบบสวยเลยแหละค่ะต้นงามเชียปลูกมาได้ตั้งแต่ยี่สิบสิงหาปีหกห้า ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยปีหกเจ็ดแล้วสองปีแล้วเนาะ ไม่ถึงเนาะ เพราะว่ายังไม่ถึงสิงหา ก็เดือนสิงหาหกเจ็ดนี้ก็จะได้ครบสองปีแล้ว ก็ต้นใหญ่แต่ว่าไม่ ถ้าเทียบไปแล้วที่สวนที่ดูแลดีๆ ต้นน่าจะใหญ่กว่านี้ แต่โอเค ใหญ่เท่านี้ก็พอใจแล้วล่ะค่ะ กำลังปีนเย้ยวๆอยู่ตอนนี้นะคะ ขึ้นมาที่บริเวณชมนกกัน อ่า ขึ้นบริเวณที่จะชมนกกันแล้วค่ะ เดี๋ยวติดกล้องกัดจะกึกกักกึกกักหน่อยนะ ขอบคุณทั้ง สิบเจ็ด ท่านนะคะ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนในการไลฟ์สดวันนี้ค่ะ จากทุเรียน เพื่อนที่ชอบดูทุเรียนก็ได้ชมทุเรียนไปแล้ว เพื่อนที่ชอบดูนกก็จะได้มาชมนกกันนะคะ ว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้าง ในวันนี้แดดไม่มีเลย ช่วงเช้าเนี่ย เมื่อคืนฝนตกอีกแล้วค่ะ แต่ว่าตกไม่หนักหรอก แต่ก็ดินชื้น ดิน ดินชื้นชุ่มฉ่ำ อืม ฟังเสียงนกสิคะ มีนกกิน โอ้ย โทรศัพท์ข่อยตก เจ้าว่าอีหยัง เดี๋ยวก่อนเด้อ ข่อยเบิ่งก่อน โทรศัพท์ข่อยตนทวนลงเลย มีนกกินหรือบ่ครับ อ๋อ ลับแลลูกจะเล็ก ใช่ใช่ ลับแลลูกเล็กแต่ก็ชอบอ่ะ ก็เคยกินแล้วมันอร่อยไงคุณหนุ่มน้ำมนต์ กินแล้วรสชาติเขาติดใจ ก็เลยเราไม่ได้ปลูกขายอะเนาะ เราก็ปลูกไว้กิน เราชอบอันไหนเราก็นำมาโหลดมาสันตัว นี่นี่จะหมุนให้ดูภาพนกภาพรังเนาะ เช้าเช้าอย่างนี้นะคะเนี่ย วันนี้เงียบ นุ่น จิบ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 อยู่ คุณหนุ่มหน้ามนบอกว่าอีหยังนี่ เดี๋ยวชวนพานบุญ <laughs> เจอกันเมื่อไหร่ได้หาทุกทีนะ คุณหนุ่มหน้ามนเนาะ คงสบายดีนะคะ สารคามน้ำชุ่มดีจังเลยเนาะ น่านน่านน่านให้ดูตัวผู้มาอีกแล้ว ตัวผู้หนุ่มหล่อของเราน่านสาวก็เข้ารังไปแล้ว หนุ่มหล่อนี่ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตัวนี้ ขอบคุณ สิบเอ็ด การรับชม ร่วมพูดคุยเป็นเพื่อนกับคุณหนุ่มหน้ามนได้นะคะ ก็ยังมีความกรุณาเนาะมาส่งกำลังใจ ทั้งหล่อทั้งฮากันติล่ะ ยิ่งถ้าเจอกับคุณนายมาดามกลมนี่เนาะมวนกรุบเลยพวกเจ้า เนี่ยจ้ะ <laughs> วันนี้เอ่ยถึง เอ่ยถึงมาดาม ยังติดตามรับชมกันอยู่นะ ถึงแม้จะไม่ได้ไปคอมมงคอมเมนต์อะไรของเพื่อนๆนะคะ อดีตที่พวกเราเคยเฝ้ากัน เฝ้าดึกเฝ้าดื่น เฝ้ากลางวัน เฝ้ากลางคืนกัน เป็นกำลังใจให้กันนี่ วันนี้เราก็ยังกลับมาเป็น เอ่อ คนไลฟ์สดรังนก เพื่อนๆก็ไปตามเก็บเห็ดเก็บอะไรตามประสาไปเนาะ ของแต่ละคนของวิถีใครคนนั้น แล้วเราก็มีเรื่องช้างด้วยนะ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่ๆน้องๆที่รับชมอยู่นะคะ ใครที่รักช้างอยากจะดูลูกช้าง หรืออยากจะดูช้าง เอ่อ ที่อยู่ในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย อย่างพลายศักดิ์สุรินทร์ ในอดีตก็เคยมีคลิป แต่ตอนหลังนี้ เอ่อ เขาอยู่ระยะตกมันค่ะ ก็เลยไม่มีคลิปออกมาให้ชม ก็มีแต่ของทางสถาบันเอาออกมาให้ได้รับชมกันเป็นระยะระยะนะคะ ติดตามรับชมกันได้เนาะ วันนี้ก็มา สิบหก นาทีกว่าแล้วค่ะ ก็คงจะต้องได้เวลาขอ กล่าวคำอำลาสำหรับเช้าวันนี้เนาะ แล้วขอนัดพบกันอีกที ถ้ามีเวลานะคะ เข้ามาในช่วง ห้าโมงเย็น ซึ่ง ห้าโมงเย็นก็จะได้รับชมนกกระจาบทองสร้างรังแบบเต็มๆเลยค่ะ เป็นเวลา สิบห้า นาที เช้านี้ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดทั้งวันเลยนะคะ ประสบความสำเร็จทำสิ่งดีๆ ก็ขอให้ได้รับความ เอ่อ ผลสำเร็จที่ดีงามเช่นกันค่ะ พบกันใหม่บ่าย ห้าโมงเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหนุ่มหน้ามน บ๊ายบาย